เดี๋ยวเรามาลองตีดาบเพื่อเปลี่ยนสีของอาวุธบวก9บวก10กันดู ว่าจะติดไหมและคุ้มค่าหรือเปล่าสำหรับบวก9ณปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่550เพชรจะได้ใช้กับเขาไหมนะสวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Lineage2M สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลยราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับแต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่าใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับด้วยความที่ว่าอาวุธณปัจจุบันก็จะเป็นคาตานะใช่ไหมครับจริงๆในส่วนนี้เราต้องดูที่ monster แล้วก็อาวุธนะครับว่าของเราเนี่ยเป็นอะไรอย่างคาตานะก็เนี่ยก็จะเป็นโลหะ monster เขาจะมีแพ้ทางชนะทางไม่เหมือนกันนะอย่างดาบมือเดียวนะครับบางอันอย่างดาบยาวเอลก็จะเป็นเงินนะครับดาบแห่งการปฏิวัตินะครับก็จะเป็นเหล็กหรือดาบอันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับแต่ก็จะมีดาบแห่งฝันร้ายถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็น mithril โดยส่วนมาก monster จะแพ้ mithril นะครับฉะนั้นเราก็ต้องดูเป็นอันๆไปแต่ด้วยความที่ว่าอยากได้อาวุธที่บวกสูงๆมาไว้ใช้แล้วก็ทำให้สีสวยมากขึ้นบวก9นะปัจจุบันไม่ได้แพงถ้าลงทะเบียนขายของก็มีโอกาสที่เราจะได้รับง่ายขึ้น <laughs> แต่ด้วยความที่ว่าอยากตีเพราะว่าใบสกอร์ณปัจจุบันนะครับก็มีค่อนข้างหลายใบอยู่ก็เดี๋ยวเรามาลองตีกันดูซื้อของจากตลาดก่อนนะครับแล้วก็จัดอาวุธดาบมือเดียวไปเลยนะเอาเราจะซื้อแบบไม่บวกนะครับก็จัดไปสักเท่าไหร่ดี20ไหมซื้อมา5แล้วก็อีก5นะครับตอนนี้เป็น15เอาสัก30เล่มแล้วกันนะครับก็ซื้อไปเราก็จัดไปนะครับแต่เหมือนจะได้แค่20เล่มเพราะว่าน้ำหนักเต็มนะปัจจุบันก็เดี๋ยวตีทีละ20เล่มแล้วกันอันนี้ก็คืออาวุธของเรานะครับก็มาใช้สกอร์ที่มีเลยก่อนอื่นแน่นอนนะครับเราจะทำการเสริมพลังหลายชิ้นแต่เหมือนจะได้แค่16ชิ้นต่อ1รอบเราก็จะจัดบวก8ไปก่อนแต่ใบสกอร์บวก8กดทีเดียวไม่พองั้นเดี๋ยวเราจะใช้เป็นบวก5ไปก่อนนะครับจากตรงนี้ด้วยใบกิจกรรมเราค่อยใช้แบบ100ไปนะครับประมาณนี้บวก5ไปก่อนแล้วก็ใส่นะครับบวก6ขึ้นบวก7แล้วก็บวก8เดี๋ยวเราจะกดบวก8เลยไหมแล้วค่อยกดแยกนะครับว่าจะติดบวก9ให้หรือเปล่าแต่บวก6ไปก่อนแล้วกันเพิ่มความสวยงามนะครับจากตรงนี้และก็จัดไปบวก8นะครับ แบบทีเดียว16เล่ม ตึงตึงตึงโอ้โหเรียกได้ว่าบวก8นี้หายหมดเลยนะฮะ <laughs> บวก7ยังติดแค่4ตะกี้นี้โอ้เดือดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะบวก8ไม่ติดสักเล่มนี่คือเรื่องปกติใช่ไหมเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่4เล่มก็เดี๋ยวเราซื้ออีก12เล่มแล้วกันจะได้เป็น16เพราะว่าตีทีละ16แล้วก็ซื้ออีก5นะครับแล้วเดี๋ยวเราซื้ออีก2จึ๊บประมาณนี้อันนี้เราก็ได้ไปเราก็ได้อาวุธมาอีก16นะครับแต่ดูใบสกอร์แป๊บหนึ่งอาจจะต้องซื้อตรงนี้เพิ่มแล้วก็ซื้อตรงนี้เพิ่มเพื่อให้ได้ตีใบตีบวกเพิ่มขึ้นแล้วก็กดนะครับส่วนใหญ่ใบเรืองแสงนั้นอาจจะหายากโดยส่วนมากแล้วก็ไม่ค่อยออกอยู่ดีคราวนี้เราก็มาทำการตีบวกใส่ไปให้หมดนะปัจจุบันนะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็กดบวก1ไปก่อนจึงจัดไปอีกนะครับบวก6แบบนี้เลย ถ้าบวก8นี่ต้องใช้32ใบใช่ไหม16 32บวก9 48งั้นซื้อใบบวกมาเพิ่มตึ๊ดๆแล้วก็ทำการใส่เข้าไปเดี๋ยวเราจะใช้ใบบวกที่ซื้อมาก่อนคัมภีร์อาวุธจัดไปครับบวก7ลองดูว่าจะเหลือสักกี่อัน ป้าบเข้าไปโอ้บวก7ติด2 16คือเปอร์เซ็นต์บวก6มาบวก7นี่ก็ค่อนข้างสูงนะครับไม่ได้น้อยเลยนะแต่บวก7ไปบวก8อะโอกาส 33% นะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยอยู่ดี ตอนนี้มีอยู่2อันใช่ไหม <laughs> จัดไปครับ2เล่มก็2เล่ม บวก8ไป จึง หายคาที่ อันตีนี้บวก7แล้วกันนะครับ ตึง โอ้โหเรียกว่าติดยากอยู่เหมือนกันนะฮะหมดแล้วตีบวกก็น่าจะต้องประมาณนี้ที่เหลือเก็บไว้ฟาร์มตัวละครก่อนก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับโอ้แต่เปอร์เซ็นต์การติดนี่ถือว่าน้อยแบบโคตรๆไอ้เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้น้อยแต่แค่โอกาสในการบวกของเราเนี่ยเกลือแบบจัดๆเลยแต่ดูครับโหแต่ละคนนี่ใช้ของสีฟ้ากันแล้วนะขนาดเป็นตัวบอทหรือเปล่าของเราก็ต้องฟาร์มเท่าที่มีเพื่อตัวละครจะพัฒนาทีละนิดทีละหน่อยก็ยังดีฟาร์มต่อไปแล้วกันนะครับ part นี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับดาบไม่แดงไม่มีแรงตีแต่ก็คงได้ใส่สีฟ้ายาวๆดูจากทรงแล้ว